โหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับผมก็ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม palworld เช่นเคย ก็ตอนนี้กำลังทำซีรีส์เรื่องของการไปเก็บของทองอยู่เนาะ สำหรับของทองวันนี้ก็จะเป็น ชุดครับผม ชุดนี่เนาะ เป็นชุดไฟกับชุดน้ำแข็งโอ้ยโคตรเท่ด้วย หล่อแท้ นี่ครับผมเป็นชุดไฟกับชุดน้ำแข็งเป็นชุดตัวจบเนาะเพราะว่าผมจะไม่ได้พาไปเอาของทองที่มันไม่ใช่ตัวจบนะมันไม่ได้ใช้อะ ยังไงเราก็ใช้ตัวจบอยู่ดี พวกนั้นคนก็ไปฆ่าเองแล้วกันเนาะ <laughs> นี่ครับผมเป็นHeat Resistant Power Metal Armor นะครับผมก็เป็นชุดกันร้อน ป้องกัน 400 เลือด 1,200 แล้วก็เป็นCold Resistant Power Metal Armor ป้องกัน 400 เลือด 1,200 เราก็ต้องใส่นี้เพราะเราจะไป farm กันแล้วครับผมเฮ้ย ตัวนี้อยู่ที่นี่ ไปเลยครับผมนะก็ไปสู้ทีเดียวนี่แหละมันมี2ตัวจับทั้ง2ตัวครับผมอย่าไปกลัวกระจอก เพราะอะไรเพราะว่าเราเล่ <coughs> นคนเดียวเราปรับเซิร์ฟได้อยู่แล้ว <laughs> เอา พูดกันตรงๆพูดกันตรงๆคือผมสู้ไม่ได้ครับผมถ้าผมไม่ได้ปรับแบบง่ายผมสู้ไม่ได้เลยตาย แต่ก็ได้คือผมมาทำคอนเทนต์แบบว่า ให้ผมไปสู้ยากๆโดดไปโดดมาก็เสียเวลาครับผมนะ ของก่อน จุบโอเคไปลุยกันเลยครับผมสำหรับ เสื้อ Endgame 2 ตัวนี้จะอยู่ที่บอสระดับ Legendary 2 ตัวนี้ครับผมก็คือ Paladius กับNecromus ครับผมเนี่ย ไออัศวินแฝด2ตัวนี้แหละ แฝดร้อนแฝดเย็น ลุยกันเลยครับผมเนี่ย ไปเจอหน้ามันกันดีกว่า เอ้ย โอ้ยกดผิด ไม่โดนสักตัวโคตรทุเรศเลยว่ะ ไปขึ้นเนี่ยอยู่ตรงนี้อ่ะทำไมหันหน้าไปทางนู้นทางนี้ โอเคทางนี้ครับผม ไปลุยกันเลย เก็บกล่องแพรบ ได้กุญแจ เก็บสีเขียวแพรบ ใกล้จะเต็มแล้วของเลเวลสีเขียว โอ้ขึ้นตก อยู่ตรงไหนอ่ะนี่ตรงหน้าครับผมเนี่ยหลังต้นไม้นี่แหละ นี่ครับผมก็จะเป็นเสื้อแดงตัวหนึ่งเสื้อฟ้าตัวหนึ่งเนาะที่เราจะมาเก็บกันโอกาส drop ค่อนข้างยากนะครับผม แต่นี่ผมมาทำคอนเทนต์ให้ดูเฉยๆเนาะก็เดี๋ยวผมจะสู้ทั้งสองตัวแล้วก็ drop blueprint มันมาเลยโอ้ยกดผิดกดผิดกดผิด ถ้า missile นี้มันไม่ได้แรงนะครับผมแต่ว่ามันทำให้ monster ล้มเนาะ แต่ก็นั่นแหละ มีแค่นั้นจัดการเอง ตึงสุดแล้วครับผมตัวนี้ เพราะว่ามันมี2ตัว ถ้าจะให้ดีคุณก็อาจจะมาสู้ตอนกลางคืนเนาะแบบลากเข้ามาสู้ทีละตัวอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราประหยัดเวลาของ นี่ โอ้ย ไอ้เจ็ดกูไปไหนวะ เลือดแทบไม่ลดเลยครับผมตัวนู้นเพราะฉะนั้น เอาปืนน้ำแข็งไปกินเอาปืนน้ำแข็งไปกินเอาปืนน้ำแข็งมาสู้ตัวน้ำแข็ง ให้โคตรโง่เลยครับผม ก็เอามาสู้ตัวไฟสิวะ เรียบร้อย โอ้ได้เสื้อมาแล้ว1ตัวเนาะ ตัวนี้เป็นน้ำแข็งเอาตัวไฟมาจัดการมันสิ ขี่ได้ไหมตัวนี้ขี่ได้ไหมตัวนี้ผมทำอาร์มได้ยังวะ ขี่ไม่ได้หรอโอ้โห ผมไม่ได้ทำที่ขี่หรอ โอ้ ผมนึกว่ามันเด้ง มึงเจอกูนี่แน่ เจอกู นี่แน่ อุ้ยตกใจเลยอะ เอาเหรอเอาเหรอไม่ขี่ไม่โดนว่ะจุดอ่อนมันอยู่ตรงไหนวะ โล่มันบังเหรอ ไฟดูดไอ้น้องไฟดูดด้วย ล่วงดิล่วงดิล่วงล่วง นี่กระโดดอย่างโอ้โหโคตรเท่ เรียบร้อยครับผม มา ก็มาดูกัน ชบ ก็จะเป็น2บูฟินครับผมที่เราได้มาเนาะ เป็นHeat Resistance แล้วก็ Cold Resistance นะครับออกมาก็จะเป็นเสื้อตัวนี้กับตัวนี้ครับผมที่เรามาตามหากัน เป็นเสื้อที่ ตัวสุดท้ายในเกมแล้วแหละที่เราจะใช้กันเนาะ ในแพท 0.1.4 น่าจะดีที่สุดตอนนี้แล้วล่ะสำหรับเสื้อตัวนี้ นี่ ก็คือถ้าสมมุติว่าตอนนี้เราอยู่ที่ ทะเลทรายเนาะถ้าเกิดว่าตอนคลื่นมันหนาวเราก็แค่เอาเสื้อตัวนี้มาใส่ โจ๊ะ มันก็จะรอดแหละอะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่ผมจะใส่เป็นเครื่องประดับนะครับแล้วรอมีอาการถึงจะใส่เช่นพอมันหนาวผมฟึบมาใส่ถ้ามันร้อนผมเอานี่มาใส่อะไรอย่างนี้นะครับผม ไปก็น่าจะมีเท่านี้ครับผมกับคลิปนี้เนาะ การพามาเก็บของทองเป็นเสื้อทองทั้งสองสีเนาะขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ